ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักสำนักแห่งชาติมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์ที่ใช้ความรักมาหลอกลวงเหยื่อจึงออกมาตรการป้องกันโดยใช้ชื่อว่า6โจรความรักหลอกไม่พักรักวาเลนไทน์ซึ่งมีรูปแบบการทำผิดอยู่6รูปแบบด้วยกันแบบที่1คือหลอกรักออนไลน์หรือโรแมนติกแรม คนร้ายจะปลอมตัวเป็นฝรั่งหรือชาวตะวันออกกลางอ้างตัวเองว่าเป็นนักธุรกิจเป็นวิศวกรเป็นนักบินเป็นสถาปนิกที่ร่ํำรวยมีการม,มีความเป็นอยู่ที่หรูหราจากนั้นเนี่ยก็มาจีบหญิงไทยส่วนใหญ่เยือเนี่ยจะอายุ40ขึ้นไปจากนั้นก็จะออกอุบายต่างๆเช่นส่งของส่งทรัพย์สินมีค่ามาให้หรือไม่ก็บอกว่าตัวเองป่วยหรือไม่ก็บอกว่าได้รับสัมทาน จากภาครัฐในการทําธุรกิจร่วมกับรัฐบาลที่อ้างประเทศที่เขาอยู่หรือไม่ก็ได้รับมรดกจากญาติพี่น้องแต่ต้องให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปให้ก่อนนะครับซึ่งมีมูลค่าความเสียหายในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่า500ล้านบาทนะครับเป็นระดับ10ของการรับแจ้งความอะไรทั้งหมด 2. คือการหลอกรักชวนลงทุนหรือให้บิสแกมคนร้ายจะปลอมตัวเช่นกันเป็นหนุ่มสาวจากนั้นเนี่ยก็มาจี นะครับเมื่อเหยื่อเนี่ยลงรักไปแล้วเนี่ยคนร้ายก็จะชวนลงทุนโดยจะส่งแอปพลิเคชันมาให้ดาวน์โหลดเมื่อเหยื่อดาวน์โหลดไปแล้วลงทุนไปแล้วอาจจะได้กําไรจากนั้นเนี่ยเมื่ออยากจะถอนเงินออกจากระบบคนร้ายจะให้เหยื่อเนี่ยโอนเงิน30ของจํานวนเงินที่ได้นะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับเหยื่อเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจะเบิกเงินไม่ได้เลย 3. คือหลอกรัก ชวนถ่ายคลิปนะครับหรือเซ็กชอชั่นคนร้ายเนี่ยนะครับจะหลอกลวงให้เหยื่อเนี่ยเรื่องผ้าหรือช่วยตัวเองหรืออาบน้ำนะครับเพื่อให้เห็นเรือนร่างจากนั้นเนี่ยไม่ได้คลิปหรือได้ภาพไปแล้วเนี่ยก็จะมาแบ็กเมลเหยื่อนะครับโดยให้โอนเงินมาให้ถ้าไม่โอนเนี่ยก็จะขู่ว่าจะส่งให้ญาติพี่น้องเจ้านายลูกน้องหรือไม่ก็สามีภรรยานะครับเหยื่อก็จะเกิดความหวาดกลัววิตกกังวลก็ต้องโอนเงินให้คนร้าย 4คือหลอกลวงขายของนะครับซึ่งคู่รักทั้งหลายเนี่ยอาจจะอยากซื้อของขวัญให้แก่กันในช่วงเทศกาลความรักนะครับคนรกก็จะปลอมตัวเป็นร้านค้าออนไลน์มาหลอกลวงขายของนะครับแล้วก็ไม่ส่งของหรือส่งของไม่ตรงปก5ห,หลอกรักโปรโมชั่นเกี่ยวกับร้านค้าร้านอาหารนะครับจัดโปรราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส ให้คู่รักเช่นระหว่างทานข้าวอาจจะโฆษณาว่าจะมีดอกไม้มาให้คู่รักนะครับแล้วก็จัดเป็นแพ็กเกจนะครับซึ่งอาจจะมีการหลอกลวงอย่างเงี้ยแล้วก็ตกเป็นเหยื่อได้นะครับอันดับที่6สุดท้ายก็คือหลอกแพ็กเกจท่องเที่ยวโรงแรมหรือที่พักอาจจะมีคู่รักหลายท่านเนี่ยอยากจะไปใช้เวลาช่วงเทศกาลวันความรักออกท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับคนร้ายก็จะปลอมเพจนะครับหรือเว็บไซต์ขึ้นมานะแล้วก็หลอกลวงให้เหยื่อเนี่ย โอนเงินเข้ามาจําไปนะครับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรูปแบบโจรความรักเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยระมัดระวังนะครับด้วยความปราถนาดีจากสำนักงานญชาติครับ